สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านก่อนนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผมเจออำนาจโซล่าเซลล์ก็ต้องเจอเรื่องแผงโซล่าเซลล์คู่กับการขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้ก็วันที่ 27 นะครับผมมีนาคม 2515 นะครับผมวันนี้ผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมมีโอกาสเดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลที่จังหวัดลพบุรีนะครับผมตอนนี้ก็ขุดเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วน้ำไหลตรงนู้นอย่างที่เห็นท่อ 2 นิ้วนะครับผมอันนี้เจ้าของแกก็ติดตั้งเป็นแผ่นโซล่าเซลล์ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เจ้าของแกก็ไว้ใจนะครับผมแกบอกว่าเอาทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ดีกว่าสบายใจกว่านะครับผมคุยง่ายขายคล่องนะครับผม บ่อบาดาลบ่อนี้ขุดลึกลงไปอยู่ที่ 36 เมตรนะครับผมลงปั๊มไปอยู่ตอนนี้อยู่ที่ 24 เมตร แต่น้ำเยอะมากนะครับบ่อนี้น้ำดีนะครับเขตนี้น้ำดีนะครับผมส่วนแผงโซล่าเซลล์ติดเป็นปั๊ม2แรง2ระบบใช้ 8 แผงนะครับผมเป็นแผงโมโนนะครับผมมาตรฐานอยู่แล้วปั๊มก็ไม่ต้องบอกยี่ห้อนะครับผมก็ยี่ห้อของผมก็คงจะรู้ๆกันอยู่นะครับผมมี2ยี่ห้อในดวงใจนะครับผม แต่กว่าจะเห็นน้ำไหลอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมอันนี้เป็นบ่อที่3ของผมนะผมขุดไปแล้ว2บ่อเอาน้ำไม่ได้นะมีน้ำแต่เอาไม่ได้เอายากมากนะครับเป็นหินไหลหินร่วงนะครับผมหินลงไปขวางรูกว่าจะได้ก็ต้องเล่นรูที่3นะเล่นอยู่3วันนะครับผมจะได้น้ำไปทางลูกค้าที่ไหลดีๆแบบนี้เนี่ยผมเจาะ3วันเลยนะครับผมนี่ หนูน้ำไหลเวลาตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2นะครับผมน้ำไหลดีอย่างที่เห็น นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมแผงโซล่าเซลล์กับกล่องควบคุมหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือชุดโครงสร้างแผงโซล่าเซลล์นะครับผมก็จะทำให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมด้วยเหล็กกล่องกัลวาไนซ์หน้า4นะครับผมส่วนตัวปั๊มก็อย่างนี้นะครับผมยี่ห้อเฮนโดโลนะยี่ห้อมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผม รับประกัน2ปีเช่นเคยนะยี่ห้อเฮนโดโลนะครับผมไหลดีไหลแรงนะแดดกรณีแดดอ่อนๆก็ไหลนะครับผมเนี่ยถ้าน้ำไม่ลึกจนเกินไปนะครับผม ส่วนที่เห็นตรงนู้นคือน้ำไหลท่อ2นิ้วนะครับผมอันนี้ก็คือพี่เจ้าของผู้ว่าจ้างผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับอยู่ที่ไหนครับผม
ตำบลหินซ้อนครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
อันนี้จังหวัดสระบุรีนะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
มันอยู่เขตติดต่อเนาะ
เขตรอยต่ออำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ
เป็นไงพี่พอใจในผลงานไหม
พอใจครับ
เป็นไงเห็นการทำงานของทีมงาน
โอ้เหนื่อยแทน
เหนื่อยแทน
<laughs> เหนื่อยแทน
ยากแต่ก็เอาให้ได้
ครับต้องขอบคุณมากเลยครับเอาสู้จนได้น้ำมา
ไม่มีหนี
อ่า
ตีจนตัวตายนะครับผมสโลแกนของผมไม่หนีลูกค้าง่ายนะครับผมเปลี่ยนสโลแกนแล้วครับผมถ้าไม่ตีผมตายจริงผมไม่หนีนะครับผมอันนี้ก็น้ำไหลดีนะพี่เนาะ
ครับผม อ่า ครับครับผม
อันนี้วางแผนจะปลูกอะไรพี่ทำ
จะปลูกเมลอนครับ
เมลอนเนาะตรงนี้
ครับผมปลูกเมลอน6โรงเรือนครับ
ปลูกลง6โรงเรือนของ
ครับผม
อยู่ที่แก่งคอยใครอยากเข้ามาดูหน้างานมาดูได้นะพี่เนาะ
ครับผมครับ
อยากมาเรียกซื้อเดี๋ยวต่อไปอนาคตอีกไม่เกิน 2-3 เดือนน่าจะเป็นโครงการ
อ่า น่าจะประมาณ3 เดือนครับ 3 เดือนถึงจะออกผลผลิต
3 เดือน น่าจะได้เห็นเลยนะเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคขอบคุณพี่มากครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดี
เอาพี่บอกก็หน่อยคิดถูกหรือคิดผิดที่จ้างทีมงานหน้าโซล่าเซลล์
คิดมานานแล้วก็ต้องคิดถูกดีครับ
คิดถูกไหม
คิดถูกครับ
เห็นการทำงานแล้วคิดถูกแน่นอนเนาะ
อ่าครับผมครับผม
คุยง่ายเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
เป็นกันเองนะครับผม
ตามดูมานานพอสมควรอยู่อ่า
มานานอันนี้ผมก็เจาะแถม1บ่อนะพี่ตรงนู้น
ครับขอบคุณมาก
ไม่ใช่ว่าแถม
เยี่ยมแถม
ไม่ใช่ว่าแถมก็คือเจาะเอาค่าน้ำมัน
อ่าครับผม
ขอค่าน้ำมันก็คือเจาะให้ก็ขอค่าน้ำมันนิดหน่อยนะพี่เนาะ
ครับครับ
โอเคครับผมพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณ
อันนี้ก็คือทีมช่างโซล่าเซลล์นะครับผมช่างเอ็มช่างชาติเช่นเคยนะครับผมเจอทีมงานผมก็ต้องเจอช่างเอ็มช่างชาตินะครับผมหนึ่งในทีมงานของอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมอันนี้ก็แผงนี่ได้รับการสนับสนุนจาก ร้านช่างเอ็มโซล่าเซลล์นะครับผม บ้านคือม่วงนะบริจาคมา8แผ่นนะครับผมปั๊มน้ำนี่เป็นของช่างชาตินะครับผมสมทบทุนนะครับผมคนละครึ่งนะครับผม ฝากถึงสำหรับ FC เช่นเคยนะครับผม ขุดเจาะบ่อบาดาลทุกวันนี้ดูดีๆนะครับผมเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องความกันเยอะแยะนะครับผมลงเพจลงเฟซประจงประจานกันเรื่อยนะครับทุกวันนะครับผมดูให้ดีนะครับผมเงินอยู่ที่ท่านความคิดอยู่ที่ท่าน มันขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของท่านว่าท่านจะเลือกใครนะครับผมดูให้ดีนะครับผมดูให้มั่นใจค่อยว่าจ้างนะครับผมจะได้ไม่เสียใจ ภายหลังนะครับผมอย่างขุดเจาะบ่อบาดาลของผมเนี่ยผมขุดเจาะบ่อบาดาลรับประกัน2ปีมีปัญหาผมเจาะให้ใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับผมเรื่องปงเรื่องปั๊มผมรับประกัน2ปีอยู่แล้วนะครับผม เอาหลายๆคนคงอยากรู้ราคาและตกลงผมเจาะบ่อบาดาลบ่อละเท่าไหร่นะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผมหลายๆคนโทรมาสอบถามผมเยอะเลยนะครับผม ค่าขุดเจาะบ่อบาดาลแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันนะครับผมความยากง่ายแตกต่างกันนะครับผมมันไม่ใช่ว่าจะเจาะได้น้ำได้ตังค์ท่านเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเจาะน้ำทุกวันนี้ต้นทุนสูงนะครับผมอุปกรณ์นะครับผม อย่างผมทีมงานหน้าโซล่าเซลล์ผมเจาะแพงนิดนะครับผมแต่ผมก็เอาอุปกรณ์มาให้ท่านคุ้มก็แล้วกันนะครับผมอย่างอันนี้ผมก็ลงท่อกันพังกันทรุดให้เรียบร้อยลงกรวดลงหินเจาะเอาจะได้น้ำดีนะครับผม ผมเจาะจนได้น้ำที่พอใจเจ้าของนะครับผมถึงจะหยุดเจาะนะครับผม ถ้าใครไม่เห็นว่าแพงจนเกินไปนะครับผมอยากได้สินค้าดีมีคุณภาพการรับประกันที่ดีจริงใจนะครับผมอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผม 098 129 7796 สวัสดีครับผม